เกิดอะไรขึ้นครับกับเมืองทองในเกมช้าง
เกมเมื่อวานนะครับมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแต่คือมันเป็นฟุตบอลจังหวะมากกว่านะครับนั่นคือเรามีโอกาสที่ จะยิงประตูเยอะขึ้นแต่คือเราไปพลาดแค่จังหวะที่มันไม่ควรพลาดนะครับจึงเลยทำให้เราเกมของเราผิดพลาดครับด้วยของตัวเราเองครับ
เกมวันอาทิตย์นี้เจอกับเชียงรายในบ้าน
ครับ
เป็นยังไงฮะตอนนี้ความพร้อมมากเลย
ความพร้อมของเราคือเป้าหมายของเราคือต้องตอนนี้ต้องโฟกัสเกมในลีกแล้วนะครับคือต้องทำแต้มให้ดีที่สุดตอนนี้เราอยู่ทีมที่อยู่ในเหนือของการโซนตกชั้นอ่ะมันก็ไม่เยอะนะครับก็คือแต้ม2แต้มแต่คือเราต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะก้าวไปอยู่ในตำแหน่งที่ควรที่จะอยู่นะครับ
ผู้เล่นครับความพร้อมตอนของผู้เล่นนี้เป็นยังไง
ผู้เล่นทุกคนพร้อมครับที่จะเล่น ในสัปดาห์นี้ครับ
นี้ใคร
คือเราขาดแค่สารัชกับอดิศรครับ ที่ติดโทษแบนครับ
ทั้งกองหน้าทุกคนพร้อมหมด
ทุกคนพร้อมหมดครับที่เหลือทุกคนพร้อมหมดแล้วก็สามารถที่จะทุกคนที่อย่างสารัชก็จะมีผู้เล่นที่สามารถที่จะทดแทนได้แล้วก็อดิศรก็จะมีผู้เล่นที่สามารถทดแทนได้อยู่ ที่เฮดโค้ชของกาม่าว่าเขาจะเลือกใช้ใครครับ
นะฮะสามารถตั้งเป้ายังไงฮะเล่นในบ้านนั่นจะ
ต้องชนะครับ เพื่อที่จะทำอันดับให้ดีขึ้นครับ ครับ